สวัสดีครับทุกท่านครับ มาพบกับ Culture Crush อีกแล้วครับ เราจะคัดสรรสาระวัฒนธรรมองค์กร มาเสิร์ฟท่านถึงที่ที่นี่นะครับในทุกๆสัปดาห์นะครับ ครั้งก่อนเนี่ยมีโอกาสได้พูดถึงอีเกียนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านมีโอกาสได้สัมผัสกับอีเกียอยู่แล้วนะครับ แล้วเราพูดถึงอีเกียแล้วเนี่ยซึ่งเป็นค้าปลีกเจ้าใหญ่ทางด้านเฟอร์นิเจอร์ เป็นแบรนด์ที่รักอ่าของคนทั่วโลก แล้วก็หลายๆคนในบ้านเราไปแล้วเนี่ยนะครับก็อดไม่ได้ที่จะพูดถึงอีกค่ายหนึ่ง แต่อันนี้มาจากฟากญี่ปุ่นแล้วครับ เขาอาจจะไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์นะครับ แต่เขาเป็นแบรนด์เสื้อผ้า เข้ามาเมืองไทยสักประมาณสักสิบปีมาแล้วได้ นั่นก็คือ Uniqlo นั่นเองนะครับ เวลาผมพูดถึง Uniqlo เห็นไหมครับว่าเราจะสัมผัสอะไรบางอย่าง ซึ่งมันมีความเป็นอัตลักษณ์ ความชัดเจน ความแตกต่างของเขาที่แตกต่างไปจากแบรนด์อื่นๆ ที่เป็นคู่แข่ง ทั้งในเชิงของสินค้า ดีไซน์การจัดวางร้าน floor plan อะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งบุคลิกลักษณะของพนักงานในร้านก็ตาม และอย่างที่ผมบอกครับว่าองค์กรที่มีวัฒนธรรมองค์กรที่ชัดเจนแบบนี้นะมักจะสะท้อนตัวตนที่ชัดเจนของตัวเองนะจากข้างในออกไปสู่ข้างนอกให้คนสัมผัสได้ แล้วถ้าเราเอาวัฒนธรรมองค์กรออกไปจากเขาเมื่อไหร่ เขาจะไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านเห็นอย่างทุกๆวันนี้ทันที Uniqlo เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ โดยทาดาชิ ยาไนนะครับ ต้องบอกว่าท่านนี้เนี่ยเป็นบุคคลที่รวยเป็นอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ เป็นนักธุรกิจที่ทำวงการนี้มานาน มีเรื่องสนุกๆว่าจริงๆแล้วคำว่า Uniqlo เนี่ยมันเป็นคำย่อนะครับ มาจากคำว่า Unique Clothing Warehouse นะครับ ซึ่งเป็นชื่อของร้านแรกๆที่เขาเปิด นี่ตอนหลังเขาก็ต้องการอยากจะ simplify ให้มันสั้นลง ก็ไปเขียนใส่กระดาษว่าเป็น Uni และคำว่า Unique เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นคำว่า Uni แทนนะครับ แล้วคำว่า clothing เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น ซี แอล โอ Clo นะฮะ แต่ว่ามีความผิดพลาดในเรื่องของการเขียนแล้วก็ส่งต่อกันเนี่ยแหละครับ เลยไอ้ตัว C มันเลยกลายเป็นตัว Q นี่ผมเข้าใจว่าพอผู้บริหารเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ดูมีเอกลักษณ์ดีก็เลือกที่จะใช้คำว่า Uniqlo เห็นไหมครับว่าแม้กระทั่งกิมมิคเล็กๆน้อยๆแบบนี้มันสะท้อนถึงวิธีคิดอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะคิดไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็มีความแตกต่าง Uniqlo นี่ต้องถือว่าเป็นแบรนด์เสื้อผ้า เป็น chain store ที่ประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะครับ เป็นอันดับ top ของโลก เป็นความภาคภูมิใจของคนญี่ปุ่นอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะฮะเขาเองเนี่ยถูกจัดอยู่ใน category ที่ว่า fast fashion นะครับ ก็คือเป็นแฟชั่นที่ไม่ได้มีอายุยืนละ ซื้อมาใส่ อย่างมากใช้ก็ปีสองปี ก็จะเปลี่ยน งั้นสินค้าในกลุ่มนี้ก็ต้องเป็นสินค้าที่ คุณภาพปานกลางนะครับ แต่ตอบโจทย์เลยฟังก์ชันชัดเจน และราคาที่สำคัญต้องไม่สูงมาก ในปัจจุบันนี้เนี่ย Uniqlo มีสาขาอยู่ทั่วโลกเนี่ย สองพัน กว่าเกือบ สามพัน แล้วนะฮะ โอ้ถือว่าเยอะมากเลยเนาะ เพราะว่าสาขาหนึ่งของเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เล็กๆเลยนะ มันก็จะค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะฮะ แล้วก็มีแบบโอ้โหเป็นหลายๆพันอย่างเงี้ย ผมว่าก็ เขาก็ประสบความสำเร็จพอสมควรเลยนะครับ ธุรกิจของเขาเนี่ยเติบโตแบบมีนัยสำคัญตลอดเลยนะครับ แม้ในช่วงของโควิดที่ผ่านมาก็ตามเนี่ย ก็ทำอะไร Uniqlo ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็มีเรื่องการขายออนไลน์ มีเรื่องของแพลตฟอร์มในการให้บริการที่ค่อนข้างแข็งแรงพอสมควรทั่วโลกเลย ซึ่งผมจะพูดถึงเรื่องของ core value ของเขานะครับ แล้วพอท่านเห็น core value ขององค์กรเขาแล้วเนี่ย ท่านก็จะเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงผ่านมาได้ core value ตัวแรกของเขาก็คือ approaching issues from the customer perspective นะฮะ งั้นเราจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเขาเน้นเรื่องการมองจากลูกค้าเข้ามาเป็นหลักเลย อันนี้เป็นตัวตนของคุณทาดาชิเลยนะครับ เอาลูกค้ามาก่อน ฟังลูกค้า ปรับเปลี่ยนไปตามลูกค้า Uniqlo เนี่ยเป็นองค์กรที่ จะค่อนข้างเน้นเรื่องการรับ feedback จากลูกค้า ในบ้านเราผมไม่แน่ใจว่าชัดเจนหรือเปล่า แต่ว่าจากข้อมูลเนี่ย ในต่างประเทศเนี่ยนะครับ เขาจะให้พนักงานที่เป็นแคชเชียร์หรือพนักงานที่อยู่ใน store เนี่ยมันสอบถามลูกค้าอยู่เสมอว่ามีอะไรที่ต้องปรับปรุงต้องทำอะไรจะเน้นเรื่องของการ สำรวจความต้องการ นั่นเราก็จะเห็นว่า shop ของ Uniqlo บางทีเราเข้าไปในแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะปรับ floor plan อยู่เรื่อยๆ ใช่ไหมฮะของบางอย่างเคยอยู่ตรงนี้เอาเปลี่ยนไปอยู่ตรงนู้นแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็เขาคงได้ข้อมูลมาว่ามันอาจจะเหมาะสมหรืออาจจะตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนไปก็ได้ Core Value อีกตัวหนึ่งเขาคือ Embracing Innovation and Challenge นะครับ ต้องบอกเลยครับว่า Uniqlo นี่เป็น Innovative Organization เลยนะครับ เขาเป็นองค์กรที่เน้นนวัตกรรมมากๆ และนี่ก็เป็นตัวตนของผู้ก่อตั้งอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน เวลาเราพูดถึงคำว่า Heat Tech พูดถึง Airism Ultralight พวกนี้เห็นไหมฮะ อันนี้คือนวัตกรรมของ Uniqlo เลย แล้วมันก็ดีจริงๆด้วยนะ ในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ในภายในองค์กรเองเนี่ยเขาจะเน้นเรื่อง collaboration นะครับ ให้ดีไซเนอร์ ให้ฝ่ายผลิต ให้ฝ่ายขายฝ่ายการตลาดเนี่ยต้องทำงานเป็นแบบ agile กันอยู่ตลอดเวลาครับ เพื่อจะได้ปรับเปลี่ยนไปตามความต้องการ ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไป เพราะว่าเขาเป็น fast fashion เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องตอบสนอง คู่แข่งของเขาแต่ละรายก็ไม่เล็กเลยนะฮะ เอช แอนด์ เอ็ม อย่างนี้ Zara อย่างนี้นะครับ รายใหญ่ๆทั้งนั้นเลย Uniqlo เนี่ยจะมี Hackathon นะครับที่จัดกันอยู่ภายในอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็คือให้พนักงานมาระดมไอเดียกัน เพื่อที่จะหาอะไรใหม่ๆ หานวัตกรรมในเชิงของสินค้าและบริการ อยู่ตลอดเวลาครับ ปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่ส่งเสริมให้เขาเป็นองค์กรที่มีนวัตกรรมก็เป็นคอนเซปต์นะครับของชาวญี่ปุ่นที่เขาเรียกว่าเป็นเซนอินเคอินะครับ ซึ่งในคอนเซปต์เนี้ยมันจะเป็นลักษณะของการเหมือน empower ให้พนักงานตอบสนองไปตามสถานการณ์อย่างรวดเร็ว ก็คือพูดง่ายๆคือว่าให้อำนาจการตัดสินใจเนี่ยไปอยู่ที่คนที่อยู่หน้างานให้ได้มากที่สุด หรือก็ถูกกระจายถูก decentralize ให้ได้มากที่สุดนั่นเอง ส่งเสริมให้พนักงานเนี่ยมี sense of ownership เยอะๆนะครับ งั้นพนักงานของ Uniqlo เนี่ยจะมีโอกาสได้ตัดสินใจอะไรเยอะ แล้วก็มีความรู้สึกในความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับ แล้วตรงนี้แหละครับมันเลยทำให้องค์กรของเขาเนี่ยปรับตัว ต่อความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง เพราะว่าการ empower แบบนี้ครับ Core value อีกตัวหนึ่งก็คือ respecting and supporting personal growth นั่นจะเห็นว่าในตัวเนี้ยก็จะเน้นถึงเรื่องคนเลยนะครับ Uniqlo เนี่ยจะมี Uniqlo University นะครับ ซึ่งต้องถือว่าเป็นหนึ่งใน Corporate University ที่แข็งแรงมากที่สุดในโลกอันดับหนึ่งเลยนะครับ เขามีกระบวนการในการพัฒนาพนักงานครับ ในหลาย ๆ ระดับอย่างเป็นระบบ เพราะว่าเขาจะต้องมีการเปิดสาขาเร็วและบ่อยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างคนของเขาเนี่ยมันต้องทำได้เร็ว แล้วก็ต้องชัดเจนแล้วก็ไปอยู่ในทิศทางแนวทางที่ที่เหมือนกันทั่วโลก ที่เขาใช้คำว่า global one Uniqlo ครับ ตัวสุดท้ายก็คือ committing to ethical standard and correctness นะครับ ก็คือเรื่องของจริยธรรม เรื่องของการทำในสิ่งที่ถูกต้องนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็เป็นตัวตนของ founder เหมือนกันที่เป็นคนที่ยึดกับเรื่องของหลักจริยธรรม ความถูกต้องทำอะไรก็ต้องถูกต้องตรงไปตรงมาแบบนี้เป็นต้นนะครับ งั้นระบบ audit ระบบการตรวจสอบภายในของ Uniqlo นี้จะแข็งแรงมากเลยครับ อันมาถึงจุดนี้เนี่ยนะครับ ทุกคนก็จะเห็นเลยว่าไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหมครับว่าทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้ และไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะครับ เขายังเป็นองค์กรแห่งความยั่งยืนด้วยนะครับ Uniqlo ก็คงไม่ถูกคู่แข่งจัดการได้ง่าย ด้วยความเข้มแข็งทั้งในเชิงของธุรกิจ และในเชิงของวัฒนธรรมองค์กรนั่นเองครับ ในคราวหน้าเราจะมีโอกาสได้พูดถึงองค์กรอื่นๆกันต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ